พวกมันไม่มีบ้านไอ้เหี้ย
ไม่มีบ้าน
เออมึงเรียกบ้านหกศูนย์ดิสัตว์พวกมันไร้บ้านไอ้เหี้ยมึงให้ข้ามเกิน
เลยเหี้ย
อะไรปั๊มนี้ปั๊มสุดท้ายแล้วเหรอ
เหลืออีกปั๊มมั้ง
เอ็ด เหี้ยแล้วกูออกล่า
บ้านดีเอ็ม
พี่หลังท้ายเหรอ
บ้านดีเอ็มบ้านดี
เฮ้ยผมอยากรู้ว่ามันมันมันได้ร้านละเท่าไหร่หรอเท่าไหร่หรอพี่
ร้านจะได้เงินเขียวสองพัน
ไม่หมายถึงอะรวมรวมรวมเงินอะ
บ้านดีเอสนี่คืออยู่ที่ไหนวะ
ไอ้ร้านแถวร้านสักบ้านดีเอ็มเอสอะ
พวกมันไม่มีบ้านไอ้เหี้ย
ไม่มีบ้าน
บ้านหกศูนย์
เออมึงเรียกบ้านหกศูนย์ดิสัตว์พวกมันไร้บ้านไอ้เหี้ยมึงให้ข้ามเกิน
เลยเหี้ย
มึงต้องเรียกบ้านไอ้บ้านแก๊งแตกไอ้เหี้ย
โอ้โห
แรงเกิน
แรงพูด
แรงเหี้ยอะไรมันยังน้อยไปควาย
มึงไปเรียกบ้านหกศูนย์เหี้ยมึงเอาเขาไปเทียบอย่าไปเทียบไปสัตว์เรียกบ้านหกศูนย์ต่างเนี้ย
มึงอย่าบอกว่าแรงไปเหี้ยต้องบอกว่ามันยังน้อยไปด้วยเหี้ย
นี่บ้างไปนะบ้างไปนะนี่บ้างไป
เฮ้ยผมอยากรู้ว่ามันร้านหนึ่งมันได้ได้เท่าไหร่หรอพี่ผมอยากรู้อะ
จะได้
ถ้ารวมเพชรฟ้า
แม่มึงพูดเนี่ยมันได้อะไรบ้างไอ้จู
ไม่ไม่ได้เงินเท่าไหร่พี่ทั้งหมดอะถ้าตีเป็นเงินอะ
ตีได้ห้าหมื่นประมาณนี้
เออประมาณห้าหมื่น
ร้านละห้าหมื่นถูกไหม
แต่แต่ตู้ในมันงัดยากตู้ในมันงัดยาก
มันก็เสียที่งัดด้วยใช่หักหักที่งัดด้วยก็เหลือประมาณสามสี่หมื่นอ่ะ
แต่ครูพิงกับ
ปล้นอ่ะ
เต๋ยอ่ะ
มีเพิ่งเพิ่งเพิ่งมีการปล้นไป
ใช่เหรอ
ดูร้านไปดูร้านข้างผับเอแซ
จี
ผับเอแซ
ความดีจีเอาเยอะ
ไปดู
เดี๋ยวไอ้หกศูนย์เขาน้ำตาไหลหมดใช่ปะไอ้เหี้ยทำแก๊งมาตั้งนานมีบ้านเป็นของตัวเองไอ้ชิบหายคนอื่นคนในเมืองเรียกบ้านดับเบิลเฮดบ้านดับเบิลเฮด
ไม่เขางัดไปแล้ว
ผมเป็นไอลิกนะผมร้องไห้แล้วไอ้เหี้ยโดนเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับแก๊งแตก
มันมันติดคูดาวมันติดคูดาวมันติดคูดาว
ไอ้สัส
เออมันงานไม่ได้
ใช่ป่ะ เป็นไวลิกกูก็ผูกคอตายแล้วไอ้ห่า เรียกบ้านของซุนต้องเรียกบ้านต้องเรียกบ้านคุณฮกซุนด้วยนะจริงอะ
ทำไมมันดูไอ้นี่จังพี่
ได้ไปช่วย
เสียงดังฟังชัดอะวันทหารอะ
ได้ปะได้พี่ ได้ไหมอ่ะ
มีที่งัดอีกอันปะ
ชอบชอบชอบอ้าวมันเรื่องจริงครับมันเรื่องจริงเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้ก็แตกไอ้สัตว์นี่นี่อยู่ตรงนี้ก็แตกไอ้เหี้ยเนี่ยบ้านอยู่ตรงนี้ก็แตกพอขับบ้านผ่านบ้านนี้ก็เรียกบ้านไดมอนเฮดไอ้สัตว์มาบ้านนี้ก็แตกไอ้เหี้ยผ่านบ้านนี้ก็เรียกบ้านไดมอนเฮดควายไอ้สัตว์เดี๋ยวอีกหน่อยไอ้เหี้ยกลับมารอบสามมีรอบสามเดี๋ยวบ้านอยู่นี่อีกไอ้เหี้ยเรียกบ้านบ้านไดมอนเฮดเดี๋ยวแม่งเรียกทั้งแผนที่ทั้งแผนที่ไอ้เหี้ยบ้านไดมอนเฮดหมดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ควยมีค่าเกินไอ้สัตว์พวกแก๊งแตกอะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ขึ้นเลยไอ้ป่าย
ไปปั๊มดีจีทำไมเขาไป
เหี้ย จริงไอ้เหี้ยมันจริงนะเว้ยไปเรียกเลยมาแก๊งไม่เฮดไอ้สัตว์ควย อย่าเรียกแก๊งแล้วมันเฮดเลยสัตว์เรียกแก๊งดราม่าดีกว่าไอ้เหี้ยหากินกับดราม่าไอ้สัตว์
หลังละชั่วโมง เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยร้องไปเรื่อยไอ้สัตว์
พอดีค้ากันไปอ่ะงัดได้เรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยสัตว์เฮ้ยใครถ้าต่อจากนี้ใครเรียกบ้านนะเฮดปรับปรับสามแสนนะมาเต็นจดชื่อด้วยถ้าไม่จ่ายกูทืบ กูไม่ชอบ
เอาดิ
บอกว่าบ้านหกซุนข้างล่างอ่ะคือข้างบ้านหกซุนตรงสามไอไอตรงไอตรงนั้นอ่ะ เรียกบ้านหกซุน
ร้านบ้านหกซุน
เออ
ร้านค้าหกซุน
เออจบ
ร้านบ้านสักร้านสักใกล้บ้านหกซุน
ฉุนในสัตว์เวลาได้ยินอ่ะ
ชื่อก็บอกอยู่ดีเอมเอช ไม่ได้มีค่า แค่พลาสติกไอ้เหี้ย
ไม่มีทั้งหมดกี่ล้านนะพี่ที่เราไปงัดไปเนี่ยผมนับก่อนนะ
ไม่รู้อ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดล้านแล้วมั้งไอ้เหี้ย
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดทั้งหมดแปดล้านก็เท่ากับได้สี่แสนถูกป่ะพี่ ถ้าทำทั้งหมดในหนึ่งชั่วโมงก็ได้สี่สี่แสนป่ะ
ไม่พี่
ชั่วโมงละสี่แสน
อันนี้เราไม่ได้เอาเงินเราประกาศสักดาว่าเรากลับมาแล้ว
ใช่เราประกาศสักดา เขาบอกว่าหลังละห้าหมื่น ใครจะงัดก็งัดเถอะ
สัตว์ดินวัดดาวอ่ะวัฒนา เอ้ยหยอยอยู่ปะเนี่ย หยอย
พี่หยอยพี่
เยดีนั่งหลังแล้วแบบหลับรัวๆ
สบายอะปล่อย เอฟ เค สบายเลยมึง
เออนั่งหลังไง
โอ้โหเพลินเลย
เออดารัศมิงอะพระสังคานังไอ้หยอย
ยังฝันนะพี่ก๊อต
เฮ้ยเฮียมึงจะ เอฟ เค ได้กันไปแล้วเฮีย เนี่ยอยากให้มันนั่งหลังแล้วเว้ยไอ้สัตว์แม่ง เอฟ เค จริงจังเลยอะ
เออเหรอมีแคสอยู่นะ
เออแต่ดูข้างหลังพวกข้างหลังดีมัน alert ดีวะ เดือด alert จัด
เฮ้ยแต่กูชอบอ่ะบรรยากาศแก๊งแบบเนี้ย
เออด่วนเลยดิ
รู้สึกชอบนะพี่
เออแต่มันมันมันควรจะเป็นแบบเนี้ยสี่สิบคนนะจริงๆ
ใช่มันควรจะเป็นแบบนี้สี่สิบคนจริงนะ
ก็ก็แบ่งไปหลังละยี่สิบหลัง
ไอ้เหี้ย
ผมมันมันควรจะเป็นนะพี่
มันเป็นไม่ได้เธอมันไม่มีทางเป็นได้มึงเชื่อกูดิ
แต่แต่ผมว่าพี่พี่กับผมทำได้
ไม่ได้กูทำไม่ได้ไม่ได้
เรายื่นคำขาดให้พวกแม่ง
ไม่ได้
ทำคาสิโนอ่ะ
มึงเชื่อกูดิไม่ได้ไม่ได้
มันจะมีบางตัวแบบ
เอาเอางี้แล้วกันพี่
ไอ้
ขั้นต่ำมาสักสามสิบอ่ะสามสิบคน
โอ้
ไอ้เท่
ยี่ห้าได้ยี่ห้าได้ยี่ห้าได้เออมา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 
มาแล้วไอ้เหี้ย
เวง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 โอ้ยเยอะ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 รอบนี้เยอะเยอะเยอะจัด
พี่ยิงพี่ยิง
เบ้ง
เอาเอาอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่พี่ชนเขาพี่ชนเขาเมื่อกี้ตายปะ
โอ้ยโดนยิงระวังไอ้หยอยโอ้ยเย็ดโดหัวแข็งปาก
ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
หัวอะไรวะน่ะ
สวยพี่สวย
หล่นหล่นหล่นแน่หล่นแน่ถ้าพูดแบบนั้นหล่นแน่
โอเค
โอ้โหเพลินเลยนะมึงปึ้งเงินเป็นปึกปึกปึก ต้องปึกปึกปึก
ไม่เดี๋ยวเขามากดไงพี่
ดึกดึกดึก
ถ้าเขากดเราก็ไม่ได้นะพี่
ก็บอกไงจะได้
ใช่บอกกันแล้วเมื่อกี้พี่ชนจะเพิ่งตีอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
ไม่ไม่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่เป็นไรเขาเขาหลังไงเขาหลังไงแล้วชนก็บอก
ไม่ เออก็เลยตกใจก็เลยเอาเลย
ปล้นเขาดูยัง
ปล้นปล้นเลยพี่ปล้นเลย
ไอ้หย่อยนี่มันกลับมันมันมาทีมันเอาเรื่องนะ
ไอ้กูฉี่มาไอ้เหี้ยโอ้โหเขามีเขามีหัวหัวนะหัวไฮ
พกเงินเขียวมาล้านนึงเลยเหรอ
ว่าไงว่าไง
เอาดี
เขาพร้อม
เฮ้ยเหี้ยเออกูจะปล้นเนื้อกันนะเขาไม่พกเงินเลยว่ะสัตว์
แต่แต่จริงนะพี่เซิร์คควรจะเป็นแบบนี้นะ
โอ้
คือมันมันจัดเลยนะเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ย
ไม่ไอ้เหี้ย
ไอ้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 เธอมึงต้องฟังเว้ยมันจะมีบางคนในอินดี้มัวเลยทำ
ลุงยังทำไม่ได้เลยสัตว์มึงจะทำได้ไงวะ
มันทำไม่ได้
มึงไม่มีทางทำได้
มึงต้อง
เอางี้ถ้ามึงทำได้นะถ้ามึงทำได้นะ
ตั๋วตั๋วนี่ปล้นได้ไหมพี่
ไปเลย
ตั๋ว
กูบอกให้ลุงสละหัวหน้าแก๊งให้มึงเลยเถอะ
หมื่นหนึ่งปะ
ใช่ใช่ใช่
ได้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 
สามสิบ on ตลอดแล้วอยู่แบบว่า active อย่างเงี้ย
สามสิบ on ตลอดไม่มีจริง
มึง
เอาสักสิบคนก่อนไหม
มึงไปบอกพี่มึงก่อนเลยไอออนไอเวสอะไรเงี้ยบรรดาเพื่อนมึงก่อนเลย
ไอ้เต้มึงว่างมึงก็แจกกอดแดงมั้งดิ
สิบคนนะ
สิบคนได้อยู่แล้วยี่สิบยี่สิบคนอ่ะได้อยู่แล้วเพราะว่ามันจะมีแบบว่าคนที่เขาตั้งใจจริงอย่างเงี้ยครูพิงเงี้ยทหาร
พี่ก็ไปเอาเลยตอนอยู่บ้านพี่ก็ขอเลย
ถึงยี่สิบคนถึง
ไม่มี
ตอนอยู่บ้านอ่ะ
อะไรอ่ะ
แต่สามสิบ
มีกุญแจสิบสองคนนะพี่ก็ขอเลยพวกพี่เธอก็
มีแต่เวลาทิ้งก็มาตลอดต้องมา
เฉยๆไงไม่มีไฟแล้ว
เอาตินขอข้าวกินหน่อย
อ้าวความรับผิดชอบนั่นแหละ
น้องน้องไปกี่โมงอ่ะ
ผมก็ไม่ผมก็ไม่มีไฟแต่ผมก็มาเพราะว่าความรับผิดชอบไงพี่ใช่ไหมล่ะ
ตัว
ไม่โอ้โหในตัวบ้านยังไม่ถึงเลยพี่
มีใครมีข้าวกินไหมเนี่ยขอหน่อยหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง
ยี่สิบสามสิบตัวแค่นั้นแหละ
โอ้ถ้างั้นก็ต้องแจกทุกคนยี่สิบสามสิบนะพี่
กูหิวจะตาย
คนละห้าตัวพอ
ขอบคุณครับผม
ให้มันก็เรียน
เบิกแค่เต็มตัวพอแล้วถ้ามึงจะเล่นสตอรี่มึงเบิกแค่เต็มตัวพอหมดค่อยมาใหม่
ใช่ใช่ถ้าเต็มตัวเบิกได้ตลอดพี่อยู่บ้านอะไรเงี้ยก็เดินมาขอ
บูรพารัตมิงอ่ะ
แอคอยู่นั่นไหนเหี้ยรู้จังเลยกระเป๋า
ตังคานังอ่ะ
พี่มีเป๊ปะ
หมดยังวะบ้านหมดยัง
เลข
หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าค่ะ
น่าจะหมดแล้วพี่งั้นร้านน่าจะหมดแล้วปะ
เหลือกี่หลัง
แล้วเราพักก่อนนะ
งั้นไม่ได้เหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยเนี่ยมันมันจะถึงลูปต่อไปแล้วน่ะอันเนี้ย
ไม่ airdrop มึงจะไปไหนกันนะเอา airdrop ไป
เออ airdrop ไป
เนี่ยมาสี่นาทีเนี่ย
ไปครับยาไปครับยาแดงไปครับยาแดงก่อน
ครับครับลงมาเดี๋ยวพี่
น้ำใจนักกีฬาแต่คุณน้ำใจนักกีฬาดีกว่า
ชุบเหรอ
จุ๊บให้ครับจุ๊บให้ดีด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ airdrop เดี๋ยวไม่ได้ airdrop
โอเคโอเคเออใช่ใช่ airdrop แล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรน้ำใจนักกีฬาครับเป็นไงสปิริตสุดๆ
ไอ้ย่านี่บอมเป็นคนดีนะไอ้สัตว์
ไม่แต่เขาไม่ได้เล่น airdrop ไอ้สัตว์ ว้ยน้ำใจนักกีฬาต้องมีอ่ะ
เดี๋ยวเขาบอกลูก airdrop ลูก airdrop กูห้าลูก
อ่าโอเค ไอ้สัตว์ ห้าทุ่มก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์